เรียบร้อยนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เอาดู อีพอเฮา อ่ะคุณแม่หิวหิว อ่ะ จัดไปค่ะ กอไผ่
หรือเปล่าว่าจุดที่มันใหญ่ที่สุด
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะคะ วันนี้พาคุณแม่มาหาพ่อโชคนะ คุณแม่เรายืนกินใบไผ่อยู่ฝั่งนู้น
แม่คะแม่
ทางนี้ก็อาบน้ำนะคะ ผู้บ่าวอาบน้ำ แล้วพ่อโชคอาบน้ำก่อน คุณแม่เราเพิ่งเสร็จจาก แสดงช้างนะคะ ก็เดินมาหาคุณพ่อโชคเราเลย ไปแล้วไปแล้ว อันนี้วันที่สองแล้วนะคะ ที่สองแล้วนะ วันที่สองแล้วนะ จะเป็นยังไง ถ่ายไกลหน่อยนะคะ จะไม่แจ้งนะคะ ต้องกราบขออภัยนะคะ ก็จะอาจจะได้เห็นนะคะ ช่วงหอมช่วงกอดนะคะ แต่ช่วงฟีเจอริงนะคะ อาจจะไม่ได้เห็นนะคะ เนาะ แม่นางก็จะได้เห็นประมาณนี้นะ ตอนนี้เราก็เลย ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง ทำความคุ้นเคยกันไปเป็นวันที่สองนะคะ <laughs> ทำความคุ้นเคยกันเป็นวันที่สองเนาะ ก็ไม่ภาวนาอะไร ภาวนาให้ มีน้องให้จ่อยเร็วๆนะคะ มีการหยอกล้อกันเล็กน้อย ลุ้นๆค่ะแม่ๆ หรืออีพ่อจะไม่ชอบ ผู้หญิงมีอายุเนาะพ่อโชคสงสัยพ่อโชคจะชอบแบบ ผู้หญิงอายุน้อยๆหรือเปล่า วันนี้นะคะ ยังหนหน้าหนหลังค่ะแม่แม่ค่ะ พ่อก็กอด แม่ก็กินใบไผ่ค่ะ กกไผ่เพิ่นสิเบิดละพี่น้องเอ้ย กอดกันไปกอดกันมาอยู่นี่ก่อนค่ะ กอดหน้ากอดหลังอยู่นี่ละพี่น้องเอ้ย พ่อยังบ้านพร้อม <laughs> อีพ่อยังบ้านพร้อมจ้ะ กอดลบหน้าลบหลังยังสิละค่ะ ต้องขออนุญาตเรื่องการใช้ตะขอนะคะสำหรับ ทางเรานะคะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรประมาณนี้มันจะเป็นอะไรที่ control ยากเนาะพ่อแม่แม่ค่ะ ภาพอาจ จะมืดแน่เนาะค่ะต้องกราบขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่า มองไม่ชัดเนาะ คือว่าทางที่แม่นางถ่ายมันย้อนแสงนะคะ ถ้าจะไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งก็คือ มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นในที่นี้คือมองไม่เห็นช้างนะคะ ตอนนี้ก็ให้แบบ กอดกอดหอมๆกันไปก่อนนะคะ เปลี่ยนมุมนะคะ ตรงนั้นมันร้อน พูดพูดพูดเอาหางเพียกันกับบางพองโอ้ย บอกเอางวงกอดด้วยค่ะ เอาหางกอดกัน เคยเห็นบอกค่ะ <laughs> อันนี้เรียบร้อยนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เอาดู อีพอเฮา อ่ะคุณแม่หิวหิว จัดไปค่ะ กอไผ่ ประโชคเราเป็นพ่อพันธุ์ชั้นหนึ่งนะคะ <laughs> ไม่มั่นใจว่าปีนี้จะมีกี่เชือกเนาะสำหรับลูกของพ่อโชคนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วก็ หลายเชือกเหมือนกันที่เข้ามา หาพ่อโชคเราเนาะ ปีนี้หลังจากตกมันเสร็จนะคะ หลังจากตกมันเสร็จเป็น คุณแม่เราน่าจะเป็นคุณแม่เราเป็นเชือกแรกค่ะสำหรับปีนี้ เปิดชิงพ่อโชคปีนี้ <laughs>
เรียกไปแล้ว4,000
นี่ฟิชลิงกันแล้วค่ะกระหันหลังใส่กันนะคะ
สองเทือห้องสองเทือสิได้
ฟิช
เป็นแนวใด
สองสอง
ฮะ เป็นห้องสองเทือมันยาวขึ้นบ่
นี่คุณแม่เรายืนกินกอไผ่ค่ะ
ฮะ
ยืนกินกอไผ่พอโชคกับกินอ้อยค่ะหันหลังใส่กัน โบ <laughs> ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนะคะ
หมอมันบุกจะเฮ็ดดอกบุกจะมักดอกมันเสื่องดอกแล้ว
อันนั้นก็ถอยหลังใส่เอาได้ยังล่ะเด็บก็ ของเด้อก็ไฟของเด้อของโซเด้อเธอ อุ้ยพ่อ
ไปออก
มันขาดมันธรรมดา เก็บวัตถุบ่เอาไว้ก็ได้เอา <laughs> ไม่มองไว้ก็ต้องตึงเลย
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิสั่งอ้อย ลงหันเนาะ เพราะว่าอ้อยมันเบิดแล้วตอนนี้มันยังอยู่นะก็เลยว่าบ่ทันสั่งยามัน
เนาะ
เหี่ยว
พ่อโชคก็ไม่สนใจค่ะ
สั่งเอามาไว้
พ่อโชคก็ไม่สนใจ
เป็นยำทำจัก สี่เทือห้าเทือ
คุณแม่ก็เริ่มอันนี้ละ
หมายังใส่รับกันมา
แต่เจ้าที่บอกเลยได้
คุณแม่ก็เริ่มประเราะค่ะเริ่มอ่อนนะคะ
ยังใส่จัก
หันมาหนีอีแม่ว่ายายข้าจะกินหลายคุณแม่ว่า
สี่เทือเทือ
คุณพ่อหันหน้ามาอวยหน้ามากินใบไผ่กับคุณแม่ไหม
ตัวเขา
<laughs>
มัน เสื่อมดีไปแล้วจะพัฒนา
คุยกัน
ผมไม่สั่งดอกนา ผมมีสั่งดอกของเงินเคยบอก เรียนให้เขา
คุณนะเป็นจะไดบ่นะ เมื่อยบ่ คุณนะคุณนะมีหอม นี่แหละค่ะหอมกันเล็กๆน้อยๆนะ มีกอดมีหอมนะคะ ให้อยู่น้ำกันบ่ได้ค่ะถ้าให้อยู่น้ำกันเดี๋ยว คุณแม่จะไปทำงานไม่ได้นะคะ จะติดพ่อโชคแรง <laughs> จะติดคุณพ่อแห้งเดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็ถึงเวลาเราก็พากลับไปนอนนะคะ พักผ่อน วันหลังเราค่อยมาหากันใหม่ ก็เดี๋ยวให้ คุณพ่อคุณแม่เรา พูดคุยกัน ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวแม่นางจะขออนุญาตจบคลิปก่อน ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทั้งคุณแม่จันทิพย์แล้วก็พ่อโชคนะคะ
อืม
ของเราเนาะช่วยกันลุ้นนะคะ ให้มีน้องให้เราเร็วๆเนาะ ให้มีน้องให้เด็กชายจ่อยเร็วๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
นี่นะ เอ้า